วันนี้พามาร้านเตี๋ยวกะตำค่ะ ลูกบอกว่ามีหลายสาขามาก ที่คลองสี่ก็มี ลำลูกกาคลองสี่ตอนนี้มีโปรปลากระพง199แล้วลูกบอกว่าอาหารราคาไม่แพงด้วย20 เมนูขายดี
ชิค
นี่ลูกเป็นสมาชิกด้วยเหรอ เหรอ ต้มตำคอหมูย่าง ต้มแซ่บอะไรประมาณนั้นอะ สั่งอะไรอะ
แค่โกว้าวถูก
อ่ะฮะ ดูเมนูเขามี
เผ็ดปกติ
สี่ใบ
เอาเผ็ดน้อย
สี่ใบยาวๆเลย
สั่งเยอะๆถ้าที่เนี่ย กระพงทอดน้ำปลา279เหลือ199เอาปะ
มอง ถูกดิ
เอาไหมเอาปลากระพงทอดน้ำปลาโอเค
เอา ไม่ใช่แล้ว ลูกมีบัตรไง
อะไรอีกแม่
ยังไม่เคยกินอยากกินใช่ไหมตำเส้นเล็กอ่ะ
เคยกินแล้วเคยกินหมดทุกชาติแล้วที่เป็นเมนูสมาชิกอะ
อ๋อ อ๋อนี่เคยกินหมดแล้ว อร่อยหมดเลย
อร่อยทุกอย่าง
จริงๆแล้วเขาน่าจะเอาบังแดดมาติดมั่งนะ เดี๋ยว
อืมกินหมดแล้ว
ผัดไทย49 บาทเนี่ยผัดไทยโบราณ โอ้ยเส้นฉ่ำๆแบบเนี้ยแม่ชอบ
เหรอ
อืมแบบสดๆฉ่ำๆอร่อยมากเลยอ่ะ
ข้าวกะเพราธรรมดาลูกก็กินหมดแล้วแต่บางทีไม่ได้มากินส้มตำ
มันอร่อยเกิน ของชูรสอ่ะ
บางทีไม่ได้มากินส้มตำกินข้าวธรรมดาก็กิน
<laughs> อร่อยเกินอ่ะ
ซื้อกลับไปให้ปลากินไหม
ฟิน อะไรนะแกงจืดผักหวานเหรอไม่ใช่เขาเรียกว่า
ใช่ แกงผักหวานปะแกงผักหวาน
ผักหวานนะแกงผักหวานเออ แกงผักหวานเขาใส่
อ่า
หมูด้วยดูดิ แล้วก็ทำลักษณะเหมือนต้มแซ่บเลยหรือเหมือน หรือว่าเหมือนไอ้นี่เหมือนแกงเห็ดเดี๋ยวลองชิมน้ำ อืมอร่อยมากอร่อยเกินอีก
บอกแล้วร้านนี้อร่อยทุกอย่างอร่อยเกิน
อร่อยโคตรโคตรเลยอ่ะ
อร่อยเกิน
อันนี้ปลาตอนนี้โปรโมชั่นจาก279อ่ะ
100 เท่าไหร่
เหลือ 199แล้วก็ ตำเส้นเล็กหมูยออุบล น่ากินทุกอย่างเลยกินก่อนตำเส้นเล็กหมูยออุบล
ต้องไม่ชอบแม่เลย
ฮะใส่ปลาร้าไงแต่ว่าบอกก็ใส่แค่ช้อนเดียวอ่ะ
ก็ยังจ๋าอยู่ดี
อืมแม่ไม่ชอบเลย ขนาดบอกใส่ปลาร้าหนึ่งช้อนชานะกลิ่นยังแบบโอ้โหแต่ลูกชอบ
แม่ต้องลองกินเส้น
ค่ะ ปลาสดนุ่มอร่อยมาก
ไหนออกมาให้หน่อย
ว่าแต่เขาไม่มีไอ้นี่เหรอ เขาไม่มี อะไรวะมะม่วงมะม่วง
นี่มีหลายนี้
ซีฟู้ดแบบเขียวอีเลย
ก็ไม่คุ้ม